สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ของคุณครูโอนะคะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ วันนี้คุณครูก็จะมีคลิปวิดีโอสั้นๆนะคะ ที่เด็กๆจะเข้าใจง่ายนะคะ ในเรื่องของการแยกสารนะคะ แบบสารแบบการระเหยแห้งนะคะทีนี้ก่อนที่เราจะมาแยกสารนะคะ เราก็จะมาทบทวนนะคะ เนื้อหาที่คุณครูได้สอนไปแล้วนะคะ ในช่วงที่ก่อนที่จะปิดในช่วงสถานการณ์โควิดนะคะ แล้วก็เด็กๆก็ได้ทำการทดลองไปแล้วนะคะ ในการแยกสารเนื้อผสมนะคะ ทีนี้คุณครูก็ขอยกตัวอย่างนะคะ ทบทวนง่ายๆก่อนนะคะว่าสารนะคะก็จะแบ่งเป็น 2 ประเภทด้วยกันนะคะ ก็คือ1นะคะก็คือสารเนื้อเดียวนะคะ สารเนื้อเดียวก็หมายถึงสารตั้งแต่ 1 ชนิดขึ้นไปนะคะ มา ผสมกันนะคะ มารวมกัน และมองเห็นเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ มีอัตราส่วนที่เท่ากัน แล้วก็มองเห็นเป็นเนื้อเดียวกันตลอดกันทั้งสัดส่วนนะคะ เช่นน้ำเชื่อมนะคะ น้ำเกลือนะคะ แบบนี้เราเรียกว่าสารเนื้อเดียว โดยสารเนื้อเดียวเนี่ยก็จะมีหลายสถานะด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของแข็งของเหลวหรือแก๊สนะคะ ส่วนสารเนื้อผสมนะคะ ก็จะประกอบด้วยสารตั้งแต่ 2 ชนิดขึ้นไป และมองเห็นในอัตราส่วนที่ ไม่เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ คือถ้านักเรียนมองจะมองไม่เห็นเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่น น้ำโคลนนะคะ น้ำคลองแบบนี้ก็จะมีส่วนผสมของน้ำแล้วก็ดินเลนใช่ไหมคะ มีซากพืชนะคะ เราจะมองไม่เห็นเป็นเนื้อเดียวกันตลอดทั้งสัดส่วนนะคะ แล้วก็อย่างเช่นพริกเกลือนะคะ เวลานักเรียนกินพริกเกลือเราก็จะสามารถมองเห็นแล้วก็แยกได้ว่าอันนี้พริก อันนี้เกลือใช่ไหมคะ มันก็จะเห็นออกมาเป็นสีแดงๆ ถ้าเป็นพริกนะคะ แบบนี้เราเรียกว่าสารเนื้อผสมนะคะ ทีนี้ครั้งที่แล้วเนี่ยเราก็จะมีการแยกสารเนื้อผสมกันนะคะ จะเป็นวิธีต่างๆนะคะ ที่เด็กๆเนี่ยทำการทดลองมาแล้วนะคะ ทีนี้ถ้าเด็กๆยังจำไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปรื้อฟื้นความจำนิดนึงนะคะ โดยเป็นคลิปวิดีโอของเด็กๆเองนะคะ เชิญไปรับชมได้เลยค่ะ ค่ะเด็กๆก็เริ่มจำได้แล้วนะคะว่าการแยกสารเนื้อผสมเนี่ยมีหลายวิธีนะคะไม่ว่าจะเป็นการกรองการร่อนนะคะการหยิบออกด้วยมือหรือว่าการหยิบออกด้วยช้อนนะคะแล้วก็มีวิธีการดูดด้วยแม่เหล็กที่การพวกนี้ก็จะเป็นการแยกสารเนื้อผสมนะคะการทดลองวันนี้จะเป็นการแยกสารของสารละลายนะคะสารละลายก็คือสารเนื้อเดียวประเภทหนึ่งที่เรามองเห็นเป็นเนื้อเดียวกันเหมือนกันแต่ทีนี้เราจะสามารถแยกสารเนื้อเดียวเนี่ยออกมาได้ด้วยนะคะเพราะว่าครูบอกว่าสารเนื้อเดียวก็เกิดจากสารตั้งแต่1ชนิดขึ้นไปอาจจะ2ชนิดก็ได้มารวมกันแล้วก็มองเห็นเป็นเนื้อเดียวกันนะคะอย่างยกตัวอย่างสารละลายนะคะอย่างอันนี้ก็จะเป็นน้ำเปล่านะคะ แล้วคุณครูก็ยกตัวอย่าง ให้เด็กๆดูก่อนนะคะ อันนี้นะคะ จะเป็น ของเหลวใช่ไหมคะน้ำนะคะส่วนอันนี้นะคะ นี่นะคะเป็นสารชนิดหนึ่งนะคะมีสถานะเป็นของแข็ง นะคะเราเรียกว่าโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตนะคะชื่อทางเคมีนะคะหรือง่ายๆสั้นๆเราเรียกว่าด่างทับทิมนะคะก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะนี่นะคะครูก็มาใส่น้ำเด็กๆดูนะคะใส่น้ำแก้วเนี่ยคน นะคะอันนี้เราเรียกว่าสารละลายโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตหรือ น้ำด่างทับทิมนะคะ เด็กๆก็จะเห็นว่า ก็จะมองเห็นเป็นเนื้อเดียวกัน นะคะอันนี้ก็มีประโยชน์เอาไว้เป็นน้ำล้างผักได้นะคะให้ผักปลอดสารไปจะเป็นสารละลายอีกแบบหนึ่งนะคะอย่างหนึ่งนะคะก็คือ น้ำเกลือนะคะอย่างแรกเลยอันนี้ก็น้ำเปล่าก่อนนะคะครูก็จะเอานิดนึงนะคะ เอาเกลือนะคะเกลือป่น ครูก็ใส่ลงไป เกลือลงไปนะคะ2ช้อนเลย
แล้วก็คนให้เป็นเนื้อเดียวกัน อีกทีนะคะ ก็จะคนแบบนี้เลยนะคะเด็กๆ คนให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เด็กๆก็ยังเห็นว่ายังมีเกลือตกตะกอนอยู่ข้างล่างนะคะ ก็คนให้เรื่อยๆจนกระทั่งเกลือเนี่ยนะคะ เม็ดเล็กๆเนี่ยหายไปนะคะ เกลือสามารถละลายกับน้ำได้นะคะ กลายเป็นน้ำเกลือ นะคะ
ค่ะ ทีนี้ก็จะได้เป็นสารละลายน้ำเกลือนี้แล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นน้ำเกลือแล้ว ทีนี้ต่อไปการทดลองนะคะ เราก็จะมาจุดตะเกียงแอลกอฮอล์นะคะ ตั้งไฟนะคะ แล้วก็เราจะใช้น้ำเกลือเนี่ยเท ลงเข้าไปใน ถาดอลูมิเนียมอันนี้นะคะ แล้วก็สังเกตผลการทดลองนะคะ เดี๋ยวเด็กๆมาดูว่าผลการทดลองจะเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะคุณครูก็เตรียมนะคะชุดตะเกียงแอลกอฮอล์ตั้งนะคะ พร้อมด้วยกับถาดอลูมิเนียมนะคะเราเรียกว่าถาดหลุมนะคะ หลังจากนั้นคุณครูก็จะนำไฟนะคะเข้าไป นะคะ ทีนี้น้ำเกลือตรงนี้นะคะเด็กๆที่เราได้นะคะ ครูก็จะเทใส่ถาดหลุมนะคะสักสองหลุมนะคะ แล้วก็สังเกตผลการทดลอง
1 หลุม 2 หลุม
นะคะ เดี๋ยว เรามาดูกันนะคะ เมื่อเวลาน้ำเดือดนะคะ น้ำเกลือที่อยู่ในถาดหลุมนะคะ แล้วก็ตั้งไฟเอาไว้เนี่ย จะเกิดผลยังไงนะคะ แป๊บเดียวเท่านั้นนะคะ เด็กๆก็จะเห็นว่า น้ำเกลือเนี่ยเริ่มเดือดแล้วนะคะ เป็นฟอง อากาศขึ้นมาแล้ว แล้วก็น้ำมีความเดือดนะคะ ดู มีควันออกมาแล้วนะคะ เด็กๆ นะคะ เดือดเร็วแล้วนะคะ เด็กๆ วิธีนี้นะคะ เราเรียกว่าการระเหยแห้งนะคะ ซึ่งเป็นการแยกสาร เนื้อเดียวนะคะ ประเภทสารละลายนะคะ เด็กๆคอยดูดีๆนะคะ มีผลึกสีขาวนะคะ กระเด็นออกมาด้วย น้ำเริ่มแห้งแล้วนะคะ ถ้าเด็กๆสังเกต น้ำก็จะระเหย ขึ้นไปนะคะ เริ่มแห้งหมดแล้วนะคะ น้ำแห้งหมดแล้ว เด็กๆสังเกตเห็น อะไรที่อยู่ในหลุมคะที่ยังตกค้างไว้นะคะ เป็นผลึกเล็กๆสีขาวๆก็คือ เกลือนั่นเองนะคะ แข็งที่เป็นเกลือ ทิ้งเอาไว้ แต่ว่าน้ำซึ่งเป็นของเหลวเนี่ยก็ระเหยหมดแล้วนะคะ นี่นะคะ ต่อไปก็ดูการทดลองที่เราได้นะคะ เมื่อกี้เด็กๆก็จะเห็นว่าเมื่อเอาน้ำเกลือนะคะ ไปตั้งไฟในถาดหลุมเนี่ยนะคะ เราเรียกวิธีนี้ว่าการระเหยแห้งนะคะ ก็จะเห็นว่ามีผลึกเกลือตกค้างอยู่นะคะ อันนี้จะเป็นวิธีในการแยกของเหลวออกจากของแข็งนะคะ ซึ่งวิธีนี้นะคะ การระเหยแห้งเด็กๆคุ้นๆไหมว่าเคยเห็นนะคะไหนบ้างในจังหวัดไหนของประเทศไทยนะคะ การที่มีการใช้ความร้อนนะคะ ในการแยกสารละลายเพื่อให้ได้มาซึ่งเป็นของแข็งแบบนี้นะคะ ก็คืออย่างเช่นยกตัวอย่างคือการทำนาเกลือสมุทรนะคะ นาเกลือสมุทรที่สมุทรสาครสมุทรสงครามนะคะ ที่จะมีการเอาน้ำทะเลนะคะหนึ่งเข้ามาในท้องนาใช่ไหมคะ แล้วก็เอาความร้อนนะคะจากดวงอาทิตย์ พอสารละลายได้รับความร้อนไปมากๆนะคะ ก็น้ำก็จะระเหยขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศ แล้วก็จะตกค้างเอาไว้ก็เหลือผลึกเกลือที่นักเรียนมารับประทานกันนั่นเองนะคะ วิธีนี้เราเรียกว่าการระเหยแห้งนะคะ เด็กๆ เป็นการแยกสารผสมนะคะ อีกจบไปแล้วนะคะสำหรับการเรียนในวันนี้นะคะคุณครูก็จะมีคลิปสั้นๆง่ายๆนะคะ ไม่กี่นาทีเพื่อให้นักเรียนได้เข้าใจง่ายๆนะคะสำหรับการบ้านนะคะคุณครูก็ให้นักเรียนลองทำคลิปวิดีโอนะคะ โดยเอาน้ำตาลนะคะ น้ำตาลทรายนี่แหละค่ะนะคะ ผสมกับน้ำนะคะ แล้วก็ลองคนดูนะคะ แล้วให้นักเรียนเนี่ยบอกว่าเป็นสารเนื้อเดียวหรือสารเนื้อผสมแค่นี้เองนะคะ ถ้านักเรียนถ่ายคลิปส่งครูนะคะ ก็แนะนำชื่อนามสกุลห้องนะคะ แล้วก็ทำการทดลองไปเลยนะคะ โดยเด็กๆก็ใช้แก้วน้ำที่บ้านเป็นแก้วใสๆแบบนี้นะคะ จะได้เห็นง่ายนะคะ ไม่ต้องไปหาซื้ออะไร แล้วก็เอาน้ำตาลทรายที่บ้านนะคะ ลองมาคนใช้ช้อนคนดูนะคะ แล้วเด็กๆก็บอกคำตอบว่าเป็นสารเนื้อเดียวหรือสารเนื้อผสมนะคะ ถ่ายคลิปส่งมาให้ 5 คะแนนเลยนะคะ ตอบถูกอีกว่าเป็นสารเนื้อเดียวหรือสารเนื้อผสมแค่นี้ให้อีก 5 คะแนนก็เป็น 10 คะแนนนะคะครูก็ให้การบ้านง่ายๆแบบนี้นะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันครั้งหน้า สวัสดีจ้า